การฉีดฟิลเลอร์ใน trans man ค่ะ ควรเติมจุดไหนบ้างเพื่อให้ใบหน้าดูมีความแมนไม่ละมุนเกินไปค่ะ
ครับผม trans man ก็คือคนที่มีเพศกำเนิดเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็มี gender identity คือมีอัตลักษณ์ทางเพศเป็นผู้ชายหรือกระเดียดไปทางผู้ชาย ส่วนใหญ่การที่จะปรับรูปหน้าให้เหมือน masculinic หรือเพศชาย ก็มีอยู่ไม่กี่ตำแหน่งนะครับ อันดับแรกก็คงจะเป็นโหนกคิ้ว สามารถฉีดฟิลเลอร์ได้นะครับ อันที่สองคือมุมกราม ก็สามารถฉีดฟิลเลอร์ได้ และสุดท้ายนะครับทำคางให้บุ๋มนะครับ ก็สามารถเติมฟิลเลอร์ที่เรียกว่า chin angle ได้ ส่วนการจะทำรูปหน้าให้ถาวร เช่นการวางแผ่นซิลิโคน ก็สามารถกระทำได้เช่นกัน แต่ก่อนจะไปถึงขั้นผ่าตัดมาฉีดฟิลเลอร์กันก่อนก็ง่ายดีครับ
ความงาม รูปร่าง และผิวพรรณ วางใจ Medicare นะคะ